ผ้าเปียกอะลูกเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวใส่แพมเพิร์สให้ก่อนค่ะผ้าตรงนี้เปียก โอเค จุ๊บ ชื่นใจนะ มาแม่ใส่แพมเพิร์สให้ต้องหันทางโน้นปึ๊บ ใส่ผ้าให้ จะได้ น้องเวลาน้อง เดินลากขาจะได้ไม่เจ็บค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวแม่จะอาบน้ำให้ดอลล่าไม่มีเวลาดู เพราะพื้นของแม่เป็นทรายล้างค่ะ หินเป็นหิน เวลาน้องเดินไม่มีผ้ามันจะขูดทำให้หนังถลอก เอาลง กระโปรงก็ขาดหมดแล้วเนี่ยโอ้โห ฮะ กระโปรงขาดหมดแล้ว โอเคค่ะ ดอลล่าหนูอย่าเพิ่งหนีหมามานะลูก ดอลล่าอย่าเพิ่งหนีหมามานะคะ นั่นนั่นนั่น หวงหวงเขาค่ะไม่ให้ดอลล่าเข้าใกล้หมามา หวงทำไมอะลูกชี้ หืมจะหวงทำไมคะ จะหวงทำไม ฮะ หวงทำไมคะ เดี๋ยวดอลล่าอาบน้ำลูกเดี๋ยวมาม่าอาบน้ำให้นะคะ โอเคนะ มาม่าอาบน้ำให้นะคะลูกนะ จะได้หอมๆตัวจะได้สวยๆขนจะได้สวยๆนะคะ นะ มาม่าอาบให้ชูชีเสร็จแล้ว โอเคนะ โอเค ชูชีเสร็จแล้วค่ะอย่าอาบน้ำให้ดอลล่ากันค่ะอย่าเอาขนมให้ชูชีก่อน ถ้าอาบน้ำเสร็จทำอะไรเสร็จต้องให้รางวัลค่ะ โอเคนะอย่ามานะเอาขนมให้นะโอเครอก่อนนะ โอเคค่ะ